มีบอลมีอะ สวัสดีครับตอนนี้ก็ บรรยากาศสดๆหลังเวทีนะครับ สวัสดีครับคุณปิยพรเมืองยะเซอร์ YouTube ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ว้าวันนี้มีช่างส่วนตัวมาด้วยเหรอครับ
ช่างส่วนตัวพกมาด้วย
เลิศ อันนี้เจ้าของผลงานเพลงอะไรครับผม
ไม่ใช่เจ้าของผลงานเพลงเด้อเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นเจ้าของผลงานเพลงผัวมา
ควายเป็นหมันอ๋อ เวอร์ชันผู้หญิง บรรยากาศอันนี้ครูเอกำลังกินข้าวนะฮะ สวัสดีคนดู10คนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้าเดี๋ยวจะพาไปเดินหลังเวทีให้ดู ถ้าทางจะหิว เดี๋ยวเราจะให้พาไปดูนะคะบรรยากาศหลังเวทีเดี๋ยวเราหารองเท้าก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะจ๊ะ สักครู่ โอ้หลับกันเป็นแถว บรรยากาศนะฮะ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดแชร์ให้หน่อยคนละ1แชร์ก็ยังดีนะครับเดี๋ยวพาไปเดินชม บรรยากาศนะฮะ
เอาคือหมูจ้า
เอาแต่นี่คือรถเนาะมีรถกระบะส่วนตัวเนาะ
เอารถมาอีก
เอามาจากใส่จ้า
รถนางเอกชอบค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ช่องแม่พญาลำเพลินนะครับ
ครับ
อันนี้ใครนี่ชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อน้องเก่งครับ
น้องเก่งนะฮะ
น้องเก่งเพชรบ้านแพงครับ
มาอยู่กับสาวน้อยกี่ปีแล้วครับ
เพิ่งมาครับผม
ที่เต้นหวานๆใส่ชุดสีม่วงชุดเพชรนะที่ออกช้าๆใช่ไหม
เดี๋ยวว่า ข้าวนะครับข้าว
เลิศเนอะเขาถอยรถกระบะส่วนตัวมาเลยนะฮะ
งานอีกคันหนึ่งอ่ะที่ไอเกียร์สุภัตตาก็ทำแบบเนี้ย
อ๋อจองมาคนละคันใช่ไหม
ได้ กลัวอยู่นะ กลัวอยู่นะ
อันนี้มารถบัสหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้กินข้าวนะครับ
กินข้าวไหม
ถามคนชมหรือว่า คนชม 1,200 คน
อุ้ยคนมาหลายเลยอ่ะ ได้ มากินข้าวครับทุกคน
อ่ะทำไมหน้าใสๆล่ะหน้าซีดๆอ๋อยังเหรอ
ยังไม่แต่งหน้า
สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์อื่น
เดี๋ยวสร้างแต้งให้
เราดู บรรยากาศนะครับ อยู่กันคนละเต็นท์คนละเต็นท์ อันนี้เต็นท์ละน้อย เห็นอยู่เห็นเงาในกระจก ให้ดูครับ ละน้อยแต่งหน้าอันนี้พี่พร พี่พร say hi หน่อย นี่พี่พรมาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย นี่ กำลังแต่งตัวแล้วนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ อันนี้เต็นท์ขนนะครับบรรยากาศสดๆด้านหลังเวทีนะครับ ว้าวทักทาย say hi หน่อยลูกๆโอ้ สวัสดีแฟนคลับจากสัตหีบนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ โอ้ คนไม่มาซื้อบัตรเข้าชมตลกติหือ
อ๋อเนี่ยแล้วเพื่อความฝัน
โอ้ย ต่อรูปต่อเดี๋ยวขึ้นโปสเตอร์ให้ วันกินเลี้ยง
เลี้ยงแล้วโอ้ยไม่เอาแบบวันนั้นนะ
เวะวันนั้นน่ะรูปมึงอะ อ่ะนะครับ โอเคนะครับนี่บรรยากาศหลังเวทีนะครับ อะไรนี่ มาจกเด็กน้อยอะไร อ้าวอะไรนี่ โอท็อปนั่งคู่กันแล้วสิเนี่ย อ้าวฉันนึกว่าถึงฉันว่าเอ้า ทำไมมาถึงนะเปลี่ยน
รอบเดียวจบนะครับเอาอีกรอบเดียว
ควายเป็นหมัน
อย่าเบื่อนะครับฟังนะ อย่าเบื่อ
คิดถึงไปไหน
อาจารย์อ่ะ
คิดถึง
คุยพอเป็นมันคุยพอเป็นมันคุยเจ้าเป็นมันเอาไว้พักบ่ได้
เดี๋ยวเราไปดูหน้าเวทีนะคะ
ท้องแล้วก็ท้องอีกท้องจะไหนก็บ่ติดโอ้ยคือมาหงุดหงิดแค่นอ เห็นแล้วบอกให้ถึงใจกันทำลายที่กันดอนั่นมันควายไผ่ทอง เอาว่าฟังมันเป็นจังไดเจ้าได้ควายมาแต่ใสได้ควายบ้านได้ละพอ ว่าเจ้าสิมาได้จังไดผู้ว่าเขานั้นลอกขายเพื่อเขาเป็นมันก็พอ ควรตันสันในจังสี เขาคนจังสีแต่ว่าเพื่อเขาเป็นมันเหยียบไปก็ซ้ำนะ เฝ้าไปโลดพอ คุยพอเป็นมันคุยพอเป็นมันคุยเจ้าเป็นมันเอาไว้ให้พักบ่ได้เปลี่ยนไปกับคุณเฝ้าไข่มาหมุนมาใส่กันคนเดินตาใดแม่งใส่ตามันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันคุยที่พอเป็นมัน
เออ
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันคุยพอไปเป็นมัน
เอา เต้นไม่ถูก
ไว้คือสิทำต่อบ่ไว้คือสิทำต่อบ่ได้เจ้าพันแต่ความของเขา
อันนี้ครูปอนะคะครูปอ
ว่าเจ้าสิมาได้จังไดกูบอกเขานั้นหลอกอายบอกรับทักเลยไอ้พอ
มาไว้พอเป็นมัน บรรยากาศนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมี
กระต่ายน่ารักน้องแดงน้องแดง
ถึงทำไมมีแบบนี้ล่ะ พี่ปอซ้อมเพลงอะไรอยู่เนี่ย
ไปเป็นหมันค่ะรอชมคืนนี้นะคะ
คืนนี้นะครับบอกแฟนคลับหน่อยแฟนช่องแม่พญาลำเพลินนะนี่
ได้ค่ะ วันนี้ ซ้อมโชว์ไฟเป็นหมันช่วงแมวล่านะคะรอติดตามนะคะ
อันนี้เขาถามว่าครูปอมีแฟนหรือยัง ครูปอ ชอบจกเด็กใช่ไหม อ้าวทำไมเขาให้ แดนเซอร์น้อยไปอ่ะ แดนเซอร์น้อย เอาแค่นี้เหรอ
และนางบอกเอาสี่คน
สี่คนมันน้อยโพด
อันนี้นอนกับข้าวบอก
กำลังซ้อมเพลงควายเป็นหมันนะครับ อันนี้เขาเกณฑ์โอท็อปขึ้นมาเต้นใช่ไหมเพลงเนี้ย
คือบอกไม่ไปเสียแล้วว่าตอนไหนเลย
อะไรนะ เขาเกณฑ์โอท็อปขึ้นมาเต้นใช่ไหมเพลงเนี้ย บอสโจอยู่ด้านบนนะฮะ เรามาดูไปดูบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่าเนาะอันนี้ข้างบนกำลังซ้อม บันได แฟดมาไหมนี่
นี่ คุณตุ๊กตาคนนี้
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
อ่ะเอาไหมรอบเดียวได้ป่ะเย่
หันมาหน้ามันโอ้สวยมาก นั่งคู่กับใครเนี่ยได้ฮะนะ
คุยพอเป็นมัน
โอ้โห
คุยเจ้าเป็นมันเอาไว้ให้พันบ่ได้ เป็นมันนะเป็นมันได้รอบแล้ว ทำแล้วก็ทำอีกทำจนใจกับบ่ติดคนที่มันบ่ติดแต่ดอก เห็นแล้วมันไม่ถูกใจ
มีครับมีครับวันนี้มีไลฟ์สดนะครับ
ก็ทำลายถึงแต่ดอก มาบอกว่ามันเป็นจังไดเจ้าได้คุยมาแต่ใส
ใครนี่เต็นท์ใครเนี่ย
ได้บ้านได้ก็พอ ว่าเจ้าซื้อมาได้จากไหนผู้ว่าว่าเขาจะละอาย
บรรยากาศนะครับ
ควรกันสัก ขอคนจะสี่เคยว่า
หล่อมากเลยอะพ่อลุง
อยากให้มาสักนะ ขอเป็นอันโลกพอ
อันนี้เต็นท์แอนอรดีนะครับ
คุยพอ
เราให้ดูแอนกำลังแต่งหน้านะครับ
เอาไว้พักพอได้เรียกไปกับคุณ
เอาแค่เชฟเชิฟพอ เอาแค่เดินผ่านก็พอ อะไรสด
มันละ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  คุยพอ
เต้นยังไม่ได้เลยอะ
ตาต้าเต้นเก่งๆอ่ะตาต้ายังไม่ไป
ตาตาลองดิตาตา พี่ก็ไม่ไป ตาตาต้องไปฝึกกับพี่แล้วล่ะคืนนี้ ต้องไปฝึกกับพี่แล้ว แอนคืนนี้ยืมตาตาไปฝึกหน่อยนะ ตาตาต้องไปฝึกที่บ้านพีทค่ะ แอนงานเยอะแล้วอีเวนต์เยอะ ต้องดูแลพักผ่อนเยอะๆยังเลยอ่ะหิวตาตาแทนอ่ะ เราไม่ได้หอมแก้มกันมาเป็นปีแล้วเนี่ย เมื่อวานหอมกันยัง สวยมากมองข้างๆเขาบอกเสื้อขาวมองข้างๆสวยมากหันหน้ามาอุ้ยไปดีกว่า มันละมันละมันละมันว่าอีพอเป็นมัน เออ ถ้าเราต้องเต้นให้มันคล่อมคีย์ไว้มันจะได้ไม่เหมือนใคร คล่อมจังหวะ ดนตรียังเพี้ยนอยู่ มาดูนะครับ อันนี้แอดเรากำลังเดี๋ยวเราจะส่งให้ดู แอบสุ่มน้องกำลังแต่งหน้าอยู่ ให้น้องแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปกวน แฮะจกกันอีก โอ้โอ้ นี่นะครับ โอ้ แต่งหน้าเลิศมากพี่ปุกลุก สวัสดีคนดู 9,000 คนนะคะ900 930 นี่เป็นอันนี้เป็นหลานชายพี่ปุกลุกนะครับ มีแดนเซอร์ทั้งวงนี่แหละครับชายแท้มีคนเดียว
สองคน
ไหน
อีกคนนึงอยู่
ฟ้ามีสร้างแต่งหน้าเถอะ
อ๋อลืมไปแดนเซอร์สาวน้อยชายแท้ทั้งหมดนะครับชายแท้หมดนะครับ อุ้ยวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการแชร์ อย่าเพิ่งโทรมานะจ๊ะ แชร์นะครับขอบคุณมากนะครับโอ้มาแล้ว ไลฟ์สด ในช่อง YouTube ที่พี่ปุ๊กลุกเนี่ย ไลฟ์สดในช่อง YouTube ด่าไม่ได้ <laughs>
เชิญนะคะ
ผู้ชายแต่งหน้ายากไหมครับพี่ปุกลุกเขาถาม พี่ปุกลุกนี่เก่งทุกอย่างนะครับทำบายสีก็ได้นะครับ อะไรนะ เลอะแล้วเหรอ กำลังชมอยู่เลย กำลังชมอยู่เลย แฟดมีไหมเนี่ยเอามีอยู่ สวยมากแฟดขึ้นไหม ปลาหมึกย่างก็มาเว้ย ไหนเต้นให้ดูหน่อย
ไว้เป็นมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละ
เอาอุ้ย คู่รักแห่งปี พี่ปอใครนี่ใคร
น้องเฉยๆน้อง
เขาบอกอะไรนะ ไหนจูบให้ดูหน่อยว่า
บ้า
พระเอกเข็มกับพระเอกวัดอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย โอเคนะครับเพลง ดนตรีสดเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะชนกับลิขสิทธิ์ YouTube นะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะพอดีเพลงเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับแกงนางฟ้า นี่นะครับกำลังแต่งตัวนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว เพลงเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ